สวยแท้
สวยเธอ
งามแท้
เธอ แม่
เบ้บอย
คุณนา ยโอ้ย
เบ้
ยอมกูสักคนจะคอจะแตก
วันนี้มีเสียงอะ
ขอให้มึงไม่มีตลอดไป
อะไรเหรอจะไปแหกปากร้องกันทำไมเรา
ทำไม เสียงดังไปหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ยมึงไปมึงดูด้วยตะโกนเฮ้ยเหมือนมีเรื่อง
เด็กเด็กเด็กมันให้กับ
ไปรับรางวัลรับรางวัล
โอ้โห ขอบคุณครับ
เบล
เนี่ยลำพังคนให้กูยังจะถือไม่ไหวเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับปลื้มใจจัง ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบ
ที่ผมมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
มีเต็มตะกร้าแล้วจ้ะไม่เป็นไรเกรงใจ
มึงจะแบ่งให้เขาไปหวีไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มึงให้กูดีกว่า
เพราะ
ผมกูยาวกว่าเขา ให้กูมาหวีหวีผมกูเหอะ
ไม่ได้หวีผมอย่างนั้น
อ๋อ กล้วยน้ำว้าตีกล้วยเล็บมือนางด้วย ครับ เบลเขาเรียกชื่อถูก
อ้าวเขารักจริง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่ไงสอนรามสอนราม
โอ้โห
ขอบคุณครับ
น่าเสียดายเนาะไม่
อยู่ลูกมาเบล
เร็วไป
โอ้ ขอบคุณครับ
อ้าวเขาบอกหลวงพ่อวิมล
เขา เขาเห็นเราเป็นพระนางมัทรีแน่เลย
เรียกหลวงพ่อ
ขอบคุณครับร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ ได้ อภิวาทนาสีลิสนิจัง
ไม่ใช่พระ
ต้องเรียกหลวงพ่อ
อ่ะ
นี่ถามจริงๆนะที่เขาให้มาเนี่ย
เบลเบล ปากหน่อย
เขาให้มากินหรือให้มาเป็นภาระพวกเรา
ดีแล้วดีแล้ว จะได้พอดีไง น้ำหนักมันจะได้เท่ากันเลยจะได้ยืนอยู่ได้ ทำไมล่ะ เออ
เหมือนแกล้งอ่ะ
ทำอะไรมาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย
มันหนักจริงๆวะนะ
ก็เอาวางไว้ก่อน
อ่ะมึงเชื่อไหมล่ะอ่ะมึงลองยกดูนี่ กูงงอ่ะ
พี่จอนยกทำไมเล่า
ยก
ง่ายๆเบาๆ
เก่งเนอะอีกลูกหนึ่งเอาวางไว้บนหัวได้ด้วย
เก่งเลย ไม่ใช่นั้นหัวเขา
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้หนี
ไอ้ไว้
พระเจ้าค่ะ
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิงปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบางแค เราต่างรักกันเหมือนแฟน เมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม
ประทุมธานี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จ พระเจ้า ตากสิน โอ้ยเด็กเหี้ย
อะไรอ่ะ
ถึงขั้นน็อกเลยนะนะ
มึงบอกไม่หนักไง
อะไร
มึงบ้าไง
ใครบ้าล่ะ
อะไรปทุมธานีน้ำเขามีแต่พระเจ้าตากสิน
ก็นี่พระเจ้าตากสินไง
ฮะ
กรุงธนบุรี
แล้วกูอยู่ไหนตอนนี้กูอยู่ไหน
ปทุม
แล้วกูจะไปร้องธนบุรีได้ยังไง โอ้ โอ้
โอ้มึงพาเจ้าตากนั่งรถมานี่
โอ้
ยังไงกันเนี่ยฮะ
มั่วไปหมด
เราร้องเพลงก็ร้องจะร้องจีบก็ร้องหมายความว่ายังไงเป็นอะไรกันคุณสอนราม
ทรงได้โปรดอย่าโทษไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันนันทยาเจอปุ๊บรักปั๊บ
เอ้ยมึงชื่ออะไรนะ
นันทยา
โอ้ยไม่ได้หรอกชื่อนันทยา
เออเราเป็นทหารแล้วไปชื่อนันทยาแล้วจะไปจีบผู้หญิงเนี่ยชื่อเราไปหวานกว่าชื่อเขาซะแล้ว
เออ
แล้วจะให้หม่อมฉันชื่ออะไรดีพระเจ้าค่ะ
ชื่อโศกนาฏกรรมเหมือนกัน
โอ้ยชื่อนี้เพราะ
โอ้ ใครจะให้กูเข้าบ้านแล้วโศกนาฏกรรม
ไอ้ชื่อนี้เพราะมันดูเข้มขลังดี
ไหนพูดชื่อสิ
เข้มขัง
เข้มแข็ง
เข้มขลังเข้มขลัง
โศกอนาฏกรรม
เออส่งนาฏกรรม
เอาเอาเอากรรมอย่างเดียวได้ไหม
เรียกสั้นๆก็ได้เจ้าโศก
เออเจ้าโศกขอบพระ
อ่าอาส่งนาฏกรรมยากไปเปลี่ยนใหม่ชื่อโศก
โศก
โศกกระเปียว ชื่อไอ้โศกกระเปียว
มันจะยากนะ โศกกระเปียวว้าย อะไรกูไม่มีเสียวแล้ว
ชื่อมึง
กระทืบกูไงก็กูไม่มีเสียวแล้วไงกูจะลามก
ขอได้ครับ กระหม่อมฉันสอนรามกระโศก
อะไร คือเราอยากจะรู้ว่าคุณสอนรามแล้วก็ไอ้กระเปียวเนี่ยชอบจริงๆไหม
อโศกดีกว่า
โศกอย่างเดียวนะ
กระหม่อมฉันสอนรามกระโศกชอบผู้
โศกอย่างเดียว
ชอบแน่นะ
หญิงคนนี้ผู้เจ้าค่ะ
ชอบ
แต่เราจะบอกให้รู้กันเลยว่าเราเนี่ยชอบเหมือนกันเจอครั้งแรกตกหลุมรักเลย เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยไม่ให้โอกาสนะจะให้โอกาสสองคนไปจีบผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกัน
อ่า
แต่มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ให้เวลาครึ่งชั่วโมงไปจีบเขาให้ได้ถ้าหมดเวลาแล้วยังจีบไม่ได้เราจะขอจีบบ้าง
ครึ่งชั่วโมงนะ
นี่เสียสละให้เลยนะ
ไม่ถึงฝ่าบาท ไม่ถึงแน่นอน
ส่งส่งพระลาไปเลย
ทำไมล่ะ
โอ้ย ตาเขาเฉียวตาหม่อมฉันแตกเลยพระเจ้าค่ะ
มึงไม่เหมาะกับเขาหรอกความสูงมึงกับเขาไม่ได้ต้องกูนี่เป็นไง
เออ
เข้ากันเดียเลย
พอดี
เอางี้กูให้โอกาสมึงไอ้โศก เข้าไปจีบเขาให้เวลาสองนาทีพอครบสองนาทีมีสัญญาณดัง
ได้
คือหมดเวลา
โอเคกูคนแรก
ครับผม
ยังไม่ได้พูดเลย
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
เออคุณชื่ออะไรครับ
อรัญญา
คุณอัญญาเหรอครับคุณอยู่ใน
ใช่ค่ะ
อรัญญามีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีหรอก
เฮ้ย
แหม ขาอ่อนเหลือเกินนะ เฮ้ย อันนี้ของกู
ของกู เพิ่งหลุดมาแม่
ใช่เปล่าของใครของใคร
สลาม บอกเลยนะ
อะไร
คารมเป็นต่อ เอางี้ดีกว่า
เอาไง
มาดวลเพลงเลยคนละเพลงไปเลย
ได้ดิ
ว่าเขาจะชอบใคร
เดี๋ยวกูให้โอกาสมึงเข้าไปร้องก่อนเลย
จะหมดเวลาแล้วนะจะทำอะไรรีบทำ
โอ้แป๊บต่อเวลาห้านาที
อ่าอ่า
ดนตรี
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองและ
ร้องเพี้ยน เพี้ยน หัวหน้า
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
ชอนมืออายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้พี่
กูเข้าใจ
มึงยังร้องไม่เข้าเสียงเลย
จะไปเข้าเสียงไงก็มึงเหินไปนู่นน่ะ
มึงใส่ไร
ใครใส่ร้ายมึงล่ะ
โอ้นวลละโอ้น้องจะเนี่ยเมื่ออายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน
อ่ะ โอ้นวลละโอ้น้องจะเนี่ยเมื่ออายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ้ยไม่เอา
เพี้ยน ปึ๊บมึงตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เพี้ยนเพี้ยน เออ
หัวหน้าร้องมันไปอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ตั้งใจโอ้นวลละอองน้องจะเนี่ยเมื่ออายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่
ไอ้ร้องพอ
ขอสักทีเถอะ แหม เข้าข้างกันแล้วกันเลยเสียงเนี่ย อ่ะมองเฮียอะไรกัน
เอ๊ะมึงด่าหัวหน้าเหรอ
กูมองมึงกูพูดกับมึง
อย่านะหัวหน้าทำโทษมึงเลย
กู กูกูไม่กล้าว่า
ฮะ
เขามามองอ่ะหัวหน้าทำโทษมันมึงยกเข้าไปให้หมดเลย
หัวหน้าหรอก
ไปเลยยกไปให้หมดเลย
กูไม่ได้ว่าหน่อยกูว่ามึงอะ
มึงยกไปเลยมึงว่าเขา
อย่าไปใช้แรงงานเขาเยอะเบลพี่ชอนเขาอายุเยอะแล้วเข้าใจป่ะ
ครับ
เออแล้ว เดี๋ยวเขาเหนื่อยง่ายเข้าใจไหมอย่างน้อยให้เขาอยู่ถึงพรุ่งนี้หน่อย
เห็นไหมดูหัวหน้าสิ
ทำไม
เขายังห่วงกูเลย
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเขาไม่ชอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อรัญญาค่ะ
ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์นะครับ
สอนสิงห์
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันนะจ๊ะ
นามเธอนั้น อรัญญา ดูฉันน่า นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าส ม หน้าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้าน เขาใส่สาร เคมี แต่ที่มีดอก ออกสี มาจาก คนมีความรู้
เสียงพ่อปู่ท่านสั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญา ยังจด ยังจำทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญาจะรักใคร ขอให้ ใจเย็นเย็น เชื่อสุภาษิต ถ้าเห็น คนนั้นและเป็น เนื้อคู่
เสด็จสุภสิทธิ์
หากสุภาษิต ยังไม่ เจอ จะขอ รับเธอ ไว้ดู
รอสักครู่นะอรัญญา